สวัสดีค่ะ Good afternoon Kapiew ร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะ หรือแม่บ้านไทยในต่างแดนอังกฤษแฟนเพจนะคะ วันนี้แม่บ้านจะมาคุย อี พี ที่ สี่ นะคะ วันที่ต้องไปโรงพยาบาลที่อังกฤษนะคะมื้อนี้ว่ามีอีหยังเปลี่ยนแปลง มีอีหยังสินะ วันนี้ก็วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ฝนตกอยู่เบิดมื้อแม่บ้านก็เฮ็ดงานบ้านแล้วบ่ได้ไปไสดอกมันไปส่งลูกมื้อเช้านี่ก็ถ้ากลับมาก็เฮ็ดนอน <laughs> นอนเล่นท่า <laughs> ถ้ารับโทรศัพท์ แล้วค่อยมาเฮ็ดเวียก เขาก็บอกว่าเขาสิโทรมาเขาแจ้งอยู่ในหนังสือนั่นล่ะเขาแจ้งตั้งแต่วันเสาร์ที่เขาส่งยาส่งหยังมาให้แม่บ้านแล้วเขาก็อ่ามีหนังสือส่งมานำนะ เขาก็บอกว่ามื้อนี้เขาสิโทรมาประมาณ สิบโมงสิบนาทีอาจสิช้าสิเร็วกว่านี้แต่ก็บ่เกินหนึ่งชั่วโมง เขาก็ว่านะแม่บ้านก็ท่าจนท่าจนฮอดประมาณ สิบโมงสี่สิบห้านี่ล่ะแม่บ้านก็เลยได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาลคล้ายๆว่าเขามา confirm เฮานี่ล่ะ confirm appointment เฮา confirm นัดเฮาแล้วเขาก็มาซักประวัติถามประวัติเฮาจังซี้นะก็ตอนแรกก็ถามชื่อที่สามสาม <laughs> สามว่าซั่นถามชื่อแล้วก็อยากให้เอิ้นว่าจั่งใดจั่งซี้นะให้เอิ้นว่าจั่งใดวิซิซิลีเอิ้นวิซีวิซีโอวิสก็ได้จั่งซี้นะแม่บ้านก็ว่าจั่งซี้นะเขาก็สิถามประวัติว่าแพ้ยาอิหยังมีโรคประจำตัวอิหยังเป็นเบาหวานบ่เคยผ่าตัดบ่จั่งซี้นะในร่างกายมี metal มีเอ่อโลหะอิหยังในตัวบ่จั่งซี้นะได้กินยาประจำยาอิหยังชื่อยาอิหยังจั่งซี้นะเขาก็สิถามประวัติเราก่อนเขาสิเฮ็ดนี่ล่ะเขาก็ย้านเราแพ้เราหยังนี่ล่ะไปบัดนี้ก็ก็กล้องรู้สึกว่ากล้องสิเอียงนะคะกล้องสิเอียงหน้าแม่บ้านก็เลยเอียงจักหน่อยเนาะ <laughs> บ่ว่ากันก็แล้วเขาก็เขาก็แบบว่าไม่ไม่ให้เรายืนยันว่ายินยินยอมให้เขาเอ่อฉีดสารหยังเข้าไปในร่างกายบ่ในการตรวจอยู่ในกระบวนการตรวจนี่ล่ะแม่บ้านก็ว่ายินยอม เขาก็โอเค เขาก็บอกว่ามื้อมื้อที่ฮอดคือวันพฤหัสนี่เขาก็สิให้ไปฮอดแล้วเขาก็สิให้แม่บ้านเปลี่ยนเสื้อผ้าใส่เอ่อ dressing gown oh no ใส่เอ่อประจเอ่อ hospital gown ชุดของโรงพยาบาลนั่นล่ะ แล้วเขาเลยว่าคันอยากเอาเสื้อเอ่อเอา dressing gown เจ้าของมาแต่บ้านก็เอามาเด้อมาใส่ได้เขาอนุญาตเขาก็ว่าจั่งซี้นะเอาแม่บ้านก็สิเอาไป เอาไปซักด้วย <laughs> บ่ได้ซักเลยสิเอาเลยเอาไปซักอยู่นะก็เลยสิเอาไปนำเขาก็ถามว่า มีคนมารับไปรับไปส่งบ่จั่งซี้นะแม่บ้านก็ว่ามีอยู่ อันคันแล้วแล้วผู้ใดสิมารับเธอแม่บ้านก็ว่าสามี เอ่อ สามีสามีเธอชื่อว่าจั่งใดแม่บ้านก็ว่าชื่อว่านายโจ <laughs> กับ เขาก็บอกว่าหลังจากที่ว่าเฮ็ดนี่แล้ว procedure แล้วนี่เขาก็บ่อยากให้ขับรถเขาอยากให้พักผ่อนภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาอยากให้พักผ่อนแล้วก็ เขาบ่อยากแล้วเขาก็ว่าห้ามดื่มดื่มแอลกอฮอล์ห้ามขับรถเขาเลยว่าจั่งซี้นะ ก็โอเคแม่บ้านก็เอาก็ บาดแม่บ้านเลยถามว่าคันเกิดว่าสามีมาส่งมานั่นมานี่แต่ว่าเขาท่าท่าได้บ่ท่าอยู่ นี่ได้บ่เขาก็ว่ามันมีหม้องท่าอยู่จั่งซี้นะให้มีมีให้นั่งท่าอยู่เขาก็ว่าจั่งซี้ แต่ว่าเขาบ่ให้เข้าไปนำตอนที่ว่าตรวจนะ ก็ตั้งแต่ เอ่อโควิดมานี่ล่ะค่ะแม่บ้านคือตั้งแต่โควิดมานี่ล่ะเขาก็บ่ให้ญาติเข้าไปนำจั่งซี้นะแต่ก่อนแต่กี้ก็สิให้เข้าไปอยู่นั่นล่ะคือแม่บ้านตรวจนั้นตรวจนี้ก็ยังมีญาติเข้าไปนำอยู่จั่งซี้นะ แต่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 โดนแล้วแต่ซุมื้อนี้เขาก็บ่อันนี้เพราะว่าโควิดแล้วเขาก็จำกัดจำนวนคนจั่งซี้นะเข้าไปในในนั้น ก็ ก็โอเคนะคะสำหรับมื้อนี้คือว่าเขาก็โทรมา confirm ส่ำนี้ล่ะเขาก็มาถามซักประวัติว่าเรามีโรคประจำตัวได้กินยาหยังได้จั่งซั้นจั่งซี้บ่นั่นล่ะเขาก็อยากรู้ประวัติเราจั่งซี้นะประวัติสุขภาพเรา พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้แม่บ้านก็สิได้ไปตรวจ พี ซี อาร์ test นะคะ โควิด test อยู่โรงพยาบาลก็มีจดหมายนัดให้แม่บ้านเรียบร้อยแล้วประมาณเก้าโมงยี่สิบ กับมื้ออื่นก็เตรียมตัวนะคะแม่บ้านก็สิ ไปส่งลูกซะก่อนกลับมาแม่บ้านก็สิเตรียมตัวไปโรงพยาบาลนะคะไป ไปเฮ็ดโควิดนั่นล่ะ ตอนแรกมื้อนี้ว่าสิไปซื้อกับข้าวก็เลยบ่ไปดอกขี้คร้านออกบ้านก็ท่าไปออกบ้าน มื้อเดียวมื้ออื่น แม่บ้านก็แบบเป็นห่วงแบบ กังวลน่ะกังวลแม่บ้านก็ย้านแม่บ้านติดโควิดนะเพราะว่า เอ่อ ก็เลยยกเลิกงานตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันศุกร์ศุกร์ที่แล้วก็เป็นคืนสุดท้ายที่แม่บ้านเฮ็ดงานเนาะบัดศุกร์เสาร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแม่บ้านก็บ่เฮ็ดงานที่จริงแม่บ้าน book มื้อนี้ล่ะแม่บ้านก็ยกเลิกไว้เพราะว่า แม่บ้านก็ กังวลเว้าง่ายๆว่าหม้องที่แม่บ้านไปเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลมันก็สิมี วอร์ดที่ว่า วอร์ดวอร์ดหนึ่งมันก็สิมีอยู่หม้องหนึ่งล่ะ เอ่อ cubicle หม้องอันนี้ก็สิมีคนโควิด contact จั่งซี้นะแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเป็นโควิดแต่ว่าก็สิ step down เรียบร้อยแล้วเป็นเชื้ออ่อนเชื้อหยังแล้วแต่ว่าแม่บ้านก็กังวลแม่บ้านบ่อยากติดนะคันเกิดว่าแม่บ้านไปตรวจโควิดแล้วแม่บ้านติดเขาก็สิยกเลิกการส่องกล้องการอันนี้ไปแม่บ้านก็บ่รู้ว่ายามใดแม่บ้านสิได้ตรวจอีกนะ แม่บ้านก็บ่อยากพลาดโอกาสนี้จั่งซี้นะแบบบ่อยากให้มันโดน ในการตรวจโรค <laughs> บอกง่ายๆ เพราะว่าขนาดว่าไปเบิ่งแพนทำไมแม่บ้านก็ยกเลิกกับพ่อบ้านก็คุยกันแล้วก็ยังบ่ไปจังซี่นะก็เลยบ่ไปเฮ็ดงานพุ่นละวันเสาร์พุ่นละแม่บ้านก็สิกลับไปเฮ็ดงานอีกจังซี่นะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะคะ แม่บ้านก็แอลกอฮอล์ฟรีตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปนะคะ แม่บ้านก็บ่ดื่ม <laughs> ธรรมดาก็สิดื่มมื้อละแก้วสองแก้วบัดก็สิเซาก็อาทิตย์นี้ก็สิบ่ดื่มสินะตั้งแต่จันทร์นี้ไปบ่ดื่มก็จนฮอดวันพฤหัสวันศุกร์พู้นล่ะค่อยสินี่เคลียร์เจ้าของจั่งซี้นะ finger cross ก็บ่อยากเป็นดอกแต่ว่าแม่บ้านก็คิดว่าคือสิบ่มีอะไรน่า worry ดอกติก็คือแบบมันก็ตื่นเต้นเนาะแม่นบ่ก็ย้านเป็นนั่นล่ะย้านพ้อนั่นพ้อนี่ไปตรวจบ่ได้ตรวจสุขภาพจักว่าเท่าใดปีเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วตั้งแต่มาอยู่นี่บ่เคยได้ตรวจสุขภาพจักเทื่ออยู่เมืองไทยยังได้ตรวจสุขภาพปีละครั้งแม่นบ่ล่ะอยู่นี่นี่แล้วจ้อยบ่ได้นี่เลย แบบว่าเฮาก็สงสัยในตัวเฮานั่นล่ะเฮาก็เลย request ไปอยากตรวจว่าเฮามีอาการนั้นอาการนี้นั่นล่ะเขาก็ส่งให้เฮาตรวจจั่งซี้นะแล้วก็อายุเฮาก็เริ่มหลายแล้วแม่บ้านก็สี่สิบสี่แล้วเนาะแม่นบ่ล่ะ เอาจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคำสำหรับเอ่อกำลังใจที่ส่งมานะคะแม่บ้านก็ขอบคุณหลายๆก็หวังว่าคือสิบ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังหลายดอกคันนั้นนี่ก็ต้องเตรียมใจเตรียมตัวละคือว่าล่ะเอาการไม่มีลาภ <laughs> เว้าผิดการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ดีที่สุดแล้วแต่ว่าก็โอเค อะไรสิเกิดมันก็ต้องเกิดพร้อมสู้ใจใหญ่ๆ มื้ออื่นค่อยไปตรวจโควิดนำกันนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดกดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ